เป็นคอนเสิร์ตที่สร้างความประทับใจให้กับแฟนเพลงอีกงานหนึ่งค่ะสำหรับ Grammy Festival ตอน Party Reunion Concert ที่รวบรวมเอาป๊อปไอดอลในยุค 90 ของแกรมมี่ที่เรารู้จักและผูกพันกันดีกับเพลงของพวกเขา อาทิมอสปฏิภาณ แคทริยาอิงลิช สาวๆ 2002 ราตรี ไบรโอนี่ นาวินต้า ไชน่าดอล ซาซา คูณ 3 ซูเปอร์แก๊ง และลีโอพุทซึ่งศิลปินแต่ละคนก็ขนเพลงแดนซ์มันๆ รวมถึงเพลงช้าหลายๆเพลงที่ยังกินใจพวกเราอยู่มาให้ได้เต้นและร้องตามกันสนั่นฮอลล์
ทำไมไม่รับสาย เธอแอบไปหาใคร เดี๋ยวจะโทษที
ที่ฉันยังไม่มองใครโสดแบบนี้กำลังสบาย ไม่รู้จะมีแฟนทำไม ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า ตอนนี้ฉันยังไม่มองใครโสดแบบนี้กำลังสบาย ไม่รู้จะมีแฟนทำไม ทิ้งเบอร์เอาไว้ก็ดีนะ
คนที่จูงมือเธอ คนนั้นควรจะเป็นฉัน หากวันนั้น แค่ฉันเข้าใจหัวใจตัวเอง แค่คำว่าฉันเสียใจ ทดแทนกันไม่ได้ สิ่งที่ฉัน ทำไว้มันคงไม่ให้อภัย อยากให้เธอรู้แค่เพียง วันนี้ฉันร้องไห้ เธอได้เห็น ภาพเธอเดินไปกับเขา
กลับไปหาเขา อีกเลย ถ้าเขาไม่ต้องการสิ่งที่เขาได้ทำมันเกินให้อภัยแค่ความไม่รักเขาอีกเลย แม้เพียงสักครึ่งใจ จดและจำเอาไว้ก็ใครสักคนไม่ตาย
ใครสักคนที่เป็นทุกอย่าง ให้ความหวังและคอยห่วงใยทุกวัน ใครที่คอยจะอยู่เคียงข้างกัน ที่จะพร้อมให้ความผูกพันจริงใจ
และการแสดงที่ทุกคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า อึ้ง ทึ่งเสียว แต่ได้ใจคนดูมากที่สุดก็คงจะเป็นการแสดง Aerial Silk Acrobatics ของสาวเอวสวย Konrakkat English ในเพลงนอกสายตา ซึ่งบอกได้เลยค่ะว่า ในค่ำคืนนั้นเธอไม่ได้อยู่นอกสายตาของใครอีกต่อไปแล้ว เพราะสายตาของแฟนเพลงกว่า 20,000 คู่ทั้งหมดในฮอลล์จับจ้องไปที่เธอ และลุกขึ้นปรบมือให้กับความสามารถของเธอด้วย